โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรากลับมาดูกันต่อครับกับ sd Gundam World Hero ครับโดยตัวที่เราจะดูกันครับคือนี่เลยครับไซโซกันดั้มเดลต้าไคนะครับคู่ปรับของซาสึเกะในเรื่องนั่นเองเนอะซึ่งไซโซกันดั้มเดลต้าไคจะเป็นบ้างนั้นหรือว่าเราทำการรีวิวกันเลยดีกว่าโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนดีกว่านะครับผมกับนี่เลยครับ sd Gundam World Hero Saizo Gundam Delta Kai นั่นเองนะครับโดยหน้ากล่องเขาครับก็จะเป็นออกมาในลักษณะนี้นั่นเองนะครับซึ่งก็ค่อนข้างดูเท่มากเลยนะครับหน้ากล่องตรงนี้เนอะส่วนข้างกล่องครับจะบอกเรื่องของเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับโดยในกล่องนะครับจะให้ตามาสองสีนะครับคือตาสีแดงตอนรักสมาร์ทควบคุมเนอะแล้วก็ตาสีเขียวตอนโหมดปกตินั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอาวุธมาให้สองชิ้นคืออย่างแรกครับที่ชื่อว่าโรคุมงชูริเคนมูจิน่านะครับเป็น backpack ข้างหลังนะครับแล้วก็จะมีดาบสั้นที่ชื่อว่าอิซุนะนะครับแล้วก็จะมีมือมาให้สองแบบคือแบบสองนิ้วสำหรับการถือชูริเคนแล้วก็แบบกำสำหรับการถือดาบนั่นเองนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับโอเคเพราะงั้นเรามาดูของข้างในกันต่อดีกว่านะครับโอเค ของข้างในนะครับให้มาทั้งหมดสองอย่างด้วยกันคือส่วนของตัวที่เป็นไซโซกันดั้มเดลต้าไคตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีมือให้เปลี่ยนสองแบบอย่างที่ผมบอกครับแบบกำแล้วก็แบบสองนิ้วนั่นเองนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับโอเคโดยตัวไซโซนะครับมาดูรอบๆกันก่อนละกันนะครับผมข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะครับซึ่งบอกว่าไซโซครับเป็น sd กันดั้มที่ค่อนข้างที่จะดูอลังการมากเลยเพราะว่ามี backpack เพิ่มขึ้นมาข้างหลังนะครับแต่ว่าตัวของไซโซครับต้องบอกก่อนอย่างหนึ่งว่าตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวที่ถูกย้อมสีมาจากซาสึเกะนะครับเป็นจากสีดำเป็นสีขาวเป็นจากเฟรมข้างในสีฟ้าเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีการเพิ่ม detail เข้าไปสักเล็กน้อยครับเช่นส่วนของตัวที่เป็นอาวุธต่างกัน backpack ต่างกันแล้วก็จะมีตัวที่เป็นผ้าปิดปากผ้าปิดตาตรงนี้มาให้นั่นเองนะผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับทำให้ลูกเล่นโดยรวมนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากเลยนั่นเองนะครับโดยถ้าเกิดเราเทียบมายกใกล้ๆครับจะเห็นว่า สองคนนี้ครับก็คือค่อนข้างที่จะดูเหมือนกันแล้วก็ไปแนวทางเดียวกันมากเลยนะครับจุดต่างก็จะมีเพียงแค่สีแล้วก็ตำแหน่งของสติกเกอร์เท่านั้นเองนะครับโดยสติกเกอร์ของซาสึเกะเนี่ยส่วนที่อยู่ฝั่งซ้ายครับไซโซก็จะเป็นฝั่งขวาของไซโซฝั่งไหนฝั่งขวาซาสึเกะก็จะเป็นฝั่งซ้ายนั่นเองนะผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นต่างกันก็คือซาสึเกะเนี่ยแปลงร่างเป็นหมาจิ้งจอกได้ส่วนไซโซเนี่ยครับก็จะมีตัวที่เป็น backpack มาแทนนั่นเองนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้เนอะโอเคเพราะงั้นถัดไปครับเรามาดูเรื่องของจุดขยับไซโซกันต่อดีกว่าละกันนะครับเรื่องของจุดขยับครับถือว่าไซโซเนี่ยมันจะมีจุดนึงที่ต่างกับซาสึเกะก็เลยคือไซโซเนี่ยครับมี backpack ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับทำให้จุดขยับเนี่ยมันจะค่อนข้างติด backpack สักเล็กน้อยนะครับผมมีเท่านี้เลยครับส่วนเรื่องของจุดขยับก็ส่วนหัวครับบิดซ้ายบิดขวาได้เต็มที่นะครับก็ต้องระวัง backpack สักเล็กน้อยนะครับอ่าแล้วก็ส่วนแขนครับเอาขึ้น เดี๋ยวโอเคเอาขึ้นได้นะครับผมเอาลงได้เต็มที่นะครับผมไปข้างหน้าไปข้างหลังได้บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับข้อมือหมุนได้นะครับกรงเล็บสามารถกางเข้ากางออกได้นั่นเองนะครับผมก็คือค่อนข้างเหมือนกับตัวซาสึเกะทุกอย่างนะครับผมแต่ว่าจุดที่ต่างกันเลยอีกจุดหนึ่งของไซโซเนี่ยก็คือตัวซาสึเกะเนี่ยครับตอนนี้คุยกันคือต้องระวัง ตรงแขนฝั่งนี้นะเพราะสติกเกอร์อยู่ตรงนี้แต่ว่าไซโซเนี่ยครับสติกเกอร์จะย้ายไปอยู่ฝั่งนี้แทนทำให้เราต้องขยับเราต้องค่อนข้างระวังเวลาขยับแขนฝั่งนี้นั่นเองนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับส่วนเอวนะครับสามารถบิดได้แต่ว่าถ้าเกิดสังเกตกันดีๆแล้วเนี่ยครับตัวฝักดาบตรงนี้เนี่ยมันจะชนกับตัว booster เนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับต้องบอกว่าถ้าเกิดถอดฝักดาบออกเอวก็จะสามารถหมุนได้เต็มที่นั่นเองนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับส่วนขานะครับเนื่องจากไซโซครับเป็นตัวที่เกราะขาเนี่ยค่อนข้างน้อยมากทำให้สามารถขยับได้ค่อนข้างเยอะนะครับเอาเข้าเอาออกขยับซ้ายขยับขวาได้แล้วก็ขยับส่วนที่เป็น เข่าแบบนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้แล้วก็จะมี part ตรงนี้ครับซึ่งเราสามารถกางขาจิ้งจอกออกมาได้นะครับแต่ว่าไซโซอย่างที่บอกไปครับว่าแปลงร่างไม่ได้นั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคซึ่งถ้าเกิดให้มองกันภาพรวมแล้วครับเนื่องจากว่าไซโซเนี่ยเป็นตัวที่ถือว่าจุดขยับก็ไม่ได้ดูแย่มากนะครับทำให้เราสามารถ action ท่าต่างของไซโซเนี่ยได้เต็มที่ระดับหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับโอเคทีนี้มาดูในเรื่องของเนื้อเรื่องและความสามารถของไซโซกันดีกว่านะครับโอเคถ้าเกิดเราพูดถึงในเรื่องของเนื้อเรื่องในภาค เอส ดี Gundam World Hero เนี่ยไซโซครับจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ถูกดาร์คสมาร์คควบคุมเนอะทำให้ตอนแรกที่ออกมาเนี่ยตาเขาเป็นตาสีแดงนะครับจนแพ้ซาสึเกะไปแล้วก็ถอดดาร์คสมาร์คออกนะครับอ่าโดยไซโซนะครับในเรื่องครับบอกว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นนินจาที่ถูกฝึกขึ้นมานะครับพร้อมกับซาสึเกะเลยในหมู่บ้านเดียวกันสำนักเดียวกันนะแต่ปัญหาเลยก็คือไซโซเนี่ยครับไม่สามารถตามซาสึเกะทันได้ครับคือซาสึเกะเนี่ยมีการจะเก่งกว่าไซโซตลอดพัฒนาเก่งกว่าไซโซตลอดครับโดยจะนำอยู่หนึ่งก้าวเสมอนะครับทำให้ไซโซครับแบบแค้นมากๆตัวเองนะครับอยากจะก้าวข้ามซาสึเกะไปให้ได้สุดท้ายครับก็เลยไปพึ่งพลังของดาร์คสมาร์คทำให้ตัวเองนะครับสามารถมีพลังเหนือกว่าซาสึเกะได้นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็ ในการ์ตูนก็คือจะเป็นลูกน้องของโนบุนากะแทนที่ซาสึเกะตอนที่ใส่ดาร์คสมาร์กนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้เนอะทีนี้ถ้าเกิดสงสัยกันครับก็คือทำไมอยู่ๆbandai เนี่ยเพิ่งออกไซโซตอนนี้ใช่ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออนิเมะเนี่ยมันจบไปตั้งนานแล้วทำไมถึงไม่ออกในตอนนั้นคำตอบคือไซโซเนี่ยครับมีบทในภาค The Legend of Dragon Knight ด้วยนั่นเองนะผมเลยเป็นสายที่ว่าทำไมไซโซครับถึงเพิ่งมีถึงเพิ่งออกเป็นโมในตอนนี้นะครับแต่ว่าข้อดีก็คือไซโซเนี่ยครับออกเป็นพราโมรูปแบบของปกตินะครับไม่ได้เป็นกันดั้มแบบ limited ไม่ได้เป็นพีบันแต่อย่างใดเพราะก็คือสามารถได้ไปซื้อที่ร้านได้เลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่ะโดยบทบาทของไซโซในภาค The Legend of Dragon Knight ครับก็ง่ายมากครับคือโนบุนากะส่งมาสืบสวนเรื่องอะไรบางอย่าง แล้วเจ้าตัวครับก็เจอเจอเบาะแสปุ๊บก็เข้าไปตามหาแล้วก็เจอไนท์สไลด์กันดั้มแค่นั้นเองนะครับผมก็คือบทตอนนี้เนี่ยมีเท่านี้เลยนั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้นะอ่าโอเคทีนี้เรื่องของ ความสามารถดีกว่านะครับไซโซครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่ต้องว่าในเรื่องเนี่ยค่อนข้างเก่งระดับหนึ่งเลยนะครับมีทั้งวิชานินจา มีทั้งอาวุธลับ มีทั้งท่าไม้ต่างๆ มากมายที่ใช้ในการต่อสู้ได้นะครับโดยอาวุธหลักของไซโซครับมี สาม ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกคือกรงเล็บนะครับซึ่งสามารถใช้ในการฟันอีกฝ่ายได้นะครับผมแล้วก็ดาบสั้นอันนี้ที่มีชื่อว่าอิซุนะนะครับสามารถใช้ในการโจมตีอีกฝ่ายได้ครับแล้วก็ดาบเนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นจะงอยตรงนี้ขึ้นมาด้วยเช่นกันนะครับผมจะเป็นแบบนี้เนอะส่วนนี้เป็นจุดเด่นของไซโซครับคือเจ้า backpack ข้างหลังตรงนี้นะครับซึ่ง backpack นี้ครับอย่างที่บอกไปครับมันมีชื่อว่าโรคุมองชูริเคนมูจิน่านะครับโดย backpack นี้ครับจะเป็น ชูริเคนทั้งหมด ห้า อันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แต่ว่าเราสอดมาเล่นได้แค่ สาม อันเท่านั้นเองนะครับ โดยแพ็คตัวนี้ครับสามารถใช้ในการปล่อยชูริเคนไปโจมตีอีกฝ่ายได้นั่นเองนะครับผม จะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่าซึ่งนะครับว่าตัวชูริเคนตัวนี้ครับก็แตกต่างกันด้วยนะครับ โดยถ้าเกิดให้ดูกันครับ ตัวชูริเคนอันแรกสุดเนี่ยครับมันจะเป็นแบบเดือยอยู่ข้างหลังนะครับ ชูริเคนอันนี้ครับจะเป็นแบบไม่มีเดือยนะครับ ชูริเคนอันนี้ครับจะแบบเดือยอยู่ข้างหน้าทำให้สามอันนี้ครับมันค่อนข้างแตกต่างกัน โดยที่เราก็สามารถดึงสักอันหนึ่งตรงนี้ครับ ออกมาเพื่อเล่นได้นะครับ เดี๋ยวผมดึงก่อน เป็นดึงยากนิดหนึ่ง กลัวหักด้วยนะครับโอเคแล้วก็สามารถดึงอันนึงเนี่ยครับออกมาให้ถือในมือได้เป็นท่าเหมือนกับกำลังปาชูริเคนอยู่นั่นเองนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับหรือเราสามารถนำสองอันครับแบบนี้เนี่ย จะหยิบแป๊บหนึ่งนะ ชุบโอเคเราสามารถนำสองอันนี้นะครับมาประกอบกันนะครับให้กลายเป็นชูริเคนขนาดยักษ์ได้นั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้เนอะหรือว่าเราสามารถต่อกันให้แบบนี้ให้เหมือนกับเป็นชูริเคนหลายแฉกได้นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับอ่าทำให้ลูกเล่นหลักของตัวไซโซครับก็คือตัวชูริเคนที่สามารถแปลงร่างได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะอ่าส่วนเรื่องของท่าไม้ตายนะครับไซโซในเรื่องเนี่ยผมจะได้ว่ามีท่าไม้ตายมา สองสามท่านะครับท่าแรกเป็นท่าในการปล่อยชูริเคนออกไปรัวๆนะครับผมซึ่งเป็นท่าที่ใช้ในการจู่โจมซาสึเกะและท่าที่สองก็จะเป็นท่าที่เข้าไปข้างหลังครับแล้วก็แทงนะครับผมเป็นลักษณะนี้เนอะส่วนท่ามัดสุดยอดไซโซครับที่มีการใช้ในเรื่องนะครับมันมีโพอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับมีชื่อท่าว่า สั้นเส้นอ่ะสั้นเส้นคามิทาจินะครับในเรื่องนี้จะเป็นท่าที่ไซโซครับทำการแยกร่างออกเป็นหลายร่างใช่ไหมครับแล้วก็ปล่อยชูริเคนออกมานะครับผมโดยเป็นการที่ใช้ชูริเคนนะครับโจมตีอีกฝ่ายแบบรอบทิศทางนะครับและสุดท้ายก็คือเจ้าตัวนะครับจะเข้าไปฟันอีกฝ่ายจากข้างหลังนั่นเองนะผมเพื่อทำการปิดฉากจะเป็นรูปแบบนี้นะครับกับท่าไม้ตายของตัวไซโซนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้เนอะโอเคที่นี้นะครับไซโซ ไซโซเดลต้ากันดั้มไคเนี่ยก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดให้ผมพูดเลยนะครับอย่างแรกครับไซโซเป็นตัวที่ผมค่อนข้างชอบกว่าซาสึเกะนะครับเพราะว่าผมชอบสีขาวมากกว่านะครับแล้วก็มันจะมี backpack ข้างหลังตรงนี้ด้วยซึ่งค่อนข้างเท่มากเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าควรซื้อตัวไหนมากกว่ากันนะครับส่วนผมมองว่าสองตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างเหมาะกับการเอามายืนคู่กันมากๆเลยนะครับแล้วก็ลูกเล่นเนี่ยมันค่อนข้างต่างกันพอสมควรเลยคือไซโซเนี่ยก็คือเอามาเล่นแบบตั้งท่าเท่ๆแล้วก็แบบปาชูริเคนได้ใช่ไหมครับส่วนซาสึเกะก็จะคือสามารถแปลงร่างกลับไปกลับมาได้นั่นเองนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมที่สำคัญเลยคือผมกำลังคิดอย่างนึงครับว่าเนื่องจากสองคนนี้เนี่ยสติกเกอร์มันสลับข้างกันใช่ไหมครับก็อาจจะสามารถนำสองคนนี้เนี่ยมาประกอบร่างกันเหมือนกับซื้อสองกล่องมาครับแล้วก็เอาสติกเกอร์สองคนมารวมกันก็ได้เช่นกันนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะครับกับตัวไซโซเดลต้ากันดั้มไข่นั่นเองนะครับผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกครับว่า ตอนแรกเนี่ยที่ผมคิดก็คือไซโซนะครับผมคิดว่ามันจะเป็นแบบตัวกันดั้มเบส limited ใช่ไหมครับหรืออาจจะเป็นตัวพีบันไดก็ได้เนื่องจากว่ามันเป็นตัวย้อมแมวใช่ไหมครับแต่ว่าไปมาก็คือมันออกเป็นตัวปกตินะครับแล้วก็ถือว่าทำมาได้ คือใช้คำว่าอะไรดีครับซาสึเกะเนี่ยไม่สิไซโซนะครับกับซาสึเกะเนี่ยโครงมันค่อนข้างเท่อยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะแต่ว่าดีไซน์ออกมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างดูดีมากอยู่แล้ว ที่สำคัญเลยคือตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมถือว่าเป็นตัวที่ยังไงดีครับ คือสติกเกอร์เนี่ยมันไม่ได้เยอะมากใช่ไหมล่ะครับ คือสติกเกอร์มันค่อนข้างน้อยในเมื่อเทียบกับตัวปกติ แล้วก็สติกเกอร์แต่ละจุดเนี่ยมันติดไปก็ดูค่อนข้างเนียนตาด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วก็มีการเพิ่ม detail ต่างๆเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ได้ไหมไซโซนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างดูดีแล้วก็โอเคมากเลยนั่นเองนะครับผม จะเป็นลักษณะนี้นะครับกับตัวไซโซกันดั้มเดลต้าไคเนอะเพราะฉะนั้นวิดีโอวันนี้ก็จะมีเท่านี้เลยนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอถัดไปนะครับผม บ๊ายบาย